สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมนาฬิกาทองคำนะครับ เป็นยังไง เราจะมาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะ นั่นก็คือนาฬิกา มิโดนะครับ รุ่นเก่านะ ตัวเล็กของผู้หญิงนะครับ ขนาด 20 มิลนะ เป็นระบบไขลานนะครับนะของโบราณ vitage นะ ดูภายนอกนะครับ นี่เลยครับมิโดเนาะ ตัวนี้นะครับ จะมีทองคำอยู่นะ ทองคำอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ส่วนที่เราสามารถแกะออกมาได้นั่นก็คือตรงขอบเขานี่เองครับผม เห็นไหม อันนี้ทองตรงนี้นะครับ เราสามารถแกะออกไปขายได้นะ ถ้าเป็นตัวเสียๆนะครับ แต่ถ้ามันยังติดอยู่กับนาฬิกาที่ใช้ได้เนี่ย ก็แนะนำนะครับ ถ้าเราอยากจะขายให้ขาย ทั้งตัวนาฬิกานะครับ ตีเป็นงาน นะครับไม่แยกเป็นทองออกมาจะดีกว่านะครับ มันจะได้ราคากว่านะ ส่วนที่สองที่มันเป็นทองอยู่นั่นก็คือนะครับ เม็ด มะยมของเขาก็เป็นทองนะครับ แล้วก็ขานะครับ ขาของเขานี่สังเกตดูจะเห็นว่ามันจะเป็นทองแผ่น บางๆรีดแปะอยู่นะครับอันนี้เขาเรียกว่าทองแปะเนาะ อันนี้เขาก็สามารถไปแกะนะครับ ไปลอกไปสกัดออก เอาเฉพาะเนื้อทองออกไปหลอมขายได้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวเล็กเนาะ มันก็เลยอาจจะมีมูลค่าไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูนะครับว่าไอตัวที่อยู่ตรงนี้เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณ ความกว้างของตัวเรือนก็แค่ 20 มิลนะ มันจะชั่งได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ น้ำหนักทองที่ได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็แกะออกมาก่อน เห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ลองสังเกตดูนะครับ พวกนี้มีมูลค่านะครับ สามารถ แกะเอาไปขายได้นะครับ ตามร้านที่รับซื้อนะครับ ทองเนาะ จะไม่เข้าไปตามร้านทองนะ ที่เขารับซื้อเศษทองนะครับ จะได้ราคานะครับเดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูนะ โอเคเปิดเครื่องก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูนะครับ อันนี้ตัวเล็กๆเนาะ นี่ครับผมก็คือ 0.4 กรัมนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ กรัมหนึ่งนี่เขาก็จะซื้ออยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะ อันนี้ก็ 0.4 กรัมนะครับ ก็ได้ก็ประมาณก็ 500-600 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ทองด้วย อันนี้ก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันนะครับ ว่า ทองคำนะครับ สามารถหาได้ตามนาฬิกาเช่นกันนะ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel หากมี trick ดีๆยังไง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีทุกท่าน อย่าลืมนะครับ ถ้านาฬิกาเรายังสมบูรณ์อยู่เนาะ ขายเป็นตัวนาฬิกาดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปขายแยกเป็นทองนะครับ จะได้ราคาดีกว่า ราคาน้ำหนักทองนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel ไปแล้วครับ สวัสดี